เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้จะพาไปลงดันนะของฮีโร่เบลดแดนเซอร์เนาะนะครับ B10 ก็ถ้าใครมีทีมแบบนี้นะก็แจกพินลดเกรดไปเรื่อยๆนะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับก็เป็นทีมที่ ค่อนข้างดีนะแล้วก็จบไวด้วยนะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านะครับ ทีมที่เราจะใช้นะก็จะเป็นทีมที่ บานๆเนาะไว้ไต่หอทั่วไปนะครับ นั่นก็คือ ผัวน้ำนะครับแล้วก็ กิฟฟอนไฟเนาะนะฮะ แล้วก็มีตัวฮิวสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเป็น ฮิวเนี่ยเราฮิวจาก skill 2ก็ได้เนาะนะเพื่อนๆนะครับเอ้ยจาก skill 1ขอไปนะ ฮิวจาก skill 1ก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาคาวเกิลไปลดเกรดแล้วกันเนาะ คาวเกิลต้องเป็น EX นะเพื่อนๆนะ จะได้ออก turn ไวๆนะครับแล้วก็ อีฟิตมืดนะครับสักตัวหนึ่งเนาะทำ damage ด้วยลบ debuff ด้วยนะครับอีกตัวเป็นพาลาดินแสงนะฮะ นี่แหละเรียกว่า standard นะเพื่อนๆนะมอนแบบบ้านๆเลยนะ ที่เอ้ยแต่ก่อนนะทีมนี้ไม่ได้ดินะเพื่อนๆทีมนี้มันจะ damage ไม่พอฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอินุมืดดีกว่าเนาะนะครับ damage มันจะแบบหนักๆนิดนึงนะ ทีมนั้นถามว่าลงได้ไหมลงได้แต่มันนานเนาะนะครับเราเอาทีมที่แบบมี damage ดีกว่าอ่ะ เป็นประมาณนี้ดีกว่าเนาะฮิวก็ ติด buff แดงก็ฮิวจาก อีฟิตมืดแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็น rune นะครับ extra turn นะ speed HP นะครับแม่นยำเนาะนะครับผม ใส่เป็นประมาณนี้ก็ได้นะสำหรับหัวน้ำเนาะนะครับอยากให้เป็น extra turn แล้วก็กิฟฟอนเนี่ยกิฟฟอนจะใส่เป็น cri ก็ได้หรือว่าเป็น rune แม่นก็ได้นะครับเนาะคู่หนึ่งเนาะก็ เอามาออกก่อนหัวน้ำนะครับแล้วก็ทำ damage ได้เนาะ ข่าวเกิด extra turn นะ120บวกยิ่งขึ้นไปยิ่งดีเนาะ speed HP นะครับแล้วก็ HP นะออฟลองมันจะได้จากแม่นอยู่แล้วอันนี้คือ20นะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยเราก็ใส่เป็นแม่นเข้าไปได้เนาะนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าอยากได้แม่นสัก85ก็ได้นะกำลังสวยนะครับ อีฟิตมืดนะครับเราทำเป็น damage เนาะนะฮะ speed cri damage แล้วก็ HP นะครับ เอาไว้นะฮะทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ท่า2ค่อนข้างแรงตามเลือดอยู่แล้วนะเลือดของบอสเนาะนะครับ อินุนะครับเอามาทำ damage หลักเลยนะฮะประมาณนี้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับอันนี้ต้องกดมือนะครับ auto ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคิวเนาะ แล้วก็ด่านนี้บอกเลยว่า auto ค่อนข้างยากนะครับฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่ากดมือดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ แบบบ้านไม่ได้โตมากนะครับแบบ ต้องการจะลงเนาะนะฮะอันนี้เราลดเกรดไปก่อนนะครับแล้วก็ ทำ damage นะครับอ่ะตีไปเลยเห็นไหม ข้อดีของ อินุมืดนะครับคือค่อนข้างแรงแล้วก็เวลาเพื่อนๆเล่นนะฮะพยายามเก็บ skill นะครับ เก็บ skill ไว้ อย่างอันเนี้ยเราให้เบดแดนเซอร์มืด skill ใส่เราได้เนาะถึงเลือดจะลดแต่ว่า พอจังหวะที่นะครับ อีฟิตมืดเข้า turn เนี่ยนะมันจะทำการ heal นะครับเราลดเกรดตัวนี้ไว้เนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะลดเกรดเรานะครับ นี่ตีเข้าไป แล้วก็เหลือตัวหนึ่งนะเหมือนเดิมเพื่อนๆเหลือตัวหนึ่งไว้เก็บ skill นะครับ อันนี้ปั่นไปก่อน ถ้าไม่เก็บ skill เนี่ยเวลาที่เราเข้าด่านต่อไปนะครับ skill เราจะไม่พอนะเราจะเล่นลำบากนะครับ พยายามอย่างน้อยอ่ะ ผัวนะให้มี skill 2 skill 3ไว้เนาะกิฟฟอนพยายามมี skill 3ไว้นะครับ นี่กิฟฟอนมี skill 3เนาะ ถ้าเกิดติด slow ไม่หมดเราก็แช่นะครับแต่ถ้าเกิดติด slow หมดเราก็ปั่นลดเกรดไปได้นะทุกคนนะเนี่ย แล้วตัวไหนที่มันไม่ติดสถานะเราก็ค่อยลดเกรดแล้วก็ทำ damage นะครับกระโดดเข้าไปเลย แล้วก็ตะปบนี่นะจะค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้ทำใส่ธาตุน้ำไม่ค่อยแรงนะกิฟฟอนพยายามทำใส่ damage ที่เป็นธาตุลมเนาะนะครับก็จะค่อนข้างแรงกว่าแล้วพวกที่แพ้ธาตุเนี่ยอย่างเช่นธาตุน้ำเนี่ยเอาอินุมุตไปตีครับผมนะมันจะค่อนข้างแรงกว่านะครับนะ อย่างนี้ก็เข้าไปเลยแล้วกันเนาะเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะ เหลือไว้เก็บ skill ตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า จังหวะที่เราจะจบ wave นะครับผม อันนี้ก็จะจบพอดีนะครับ wave 3เนี่ยถ้า auto มันเนี่ยบางทีโดนCC ได้เหมือนกันเนาะนะครับก็เรา CC ไปก่อนนะฮะแบบนี้ แล้วก็ทำ damage นะครับแล้วก็อินุตะปบนะครับอันนี้ไม่มี buff ดาบเนาะ แต่ก็ถือว่าแรงนะครับไม่มี buff ดาบแต่ก็ถือว่าแรงอยู่ แล้วพยายามลดเกรดบอสเรื่อยๆครับผมนะ แต่ถ้าเกิดบอสมันเกรดมันหายไปแล้วเนี่ยนะเราก็อาจจะลดเกรดลูกน้องแทนก็ได้นะครับ อันนี้ผมลดเกรดไปก่อนเพราะว่า damage ที่ทำได้จะค่อนข้างเบาเนาะนะครับ ตีเข้าไปนี่ครับมันจะเล่นค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆนะ ทีมนี้เรียกว่าทีมค่อนข้าง safe นะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ต้องกลัวเลยนะ skill ของเขานะครับ เป็น skill ที่ทำให้ติด buff แดงเนาะพอเรามีฟิตมืดมาฟิตมืดเราสามารถล้างได้ครับ wave 4แล้วทุกคนนะ wave 4นะครับเล่นเหมือนเดิมเลยนะนี่ครับ ถ้าติด slow น้อยก็แช่ไปนะฮะแล้วก็ติดอีกก็ปั่นเนาะ นี่ครับกระโดดทำ damage เนาะ ตัวที่เป็นตัวปัญหาคือกุ้ยแสงนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไอตัวเบดแดนเซอร์เนี่ยนะครับมันเป็นตัวแค่ buff เนาะนะ damage มันไม่ถึงกับแรงมากนะหน้าที่หลักๆมันมาเพื่อ buff นะครับ เราก็เก็บตัว damage หลักไปก่อนนะก็จะเหลือตัวพวกนี้ก็ชิวๆครับ ไปนะฮะลากเพื่อนไปด้วย เหมือนเดิมนะครับเก็บ skill ตัวสุดท้าย นี่เป็นไงเพื่อนๆเล่นง่ายไหมนะ ทีมบ้านๆของแท้นะ <laughs> wave 5แล้วครับผม ก็จะถึงด่านบอสแล้วครับอันนี้เบดแดนเซอร์แสงค่อนข้างแรงนะเรียกว่าแรงทุกตัวดีกว่านะครับ ก็เก็บตามสะดวก <laughs> เกาะแตกมาติดด้วย นี่ฮะแล้วก็ตะปบเลยตายแน่นอนครับผม ผมก็ลากเพื่อนไปเลยเนาะนี่ครับ แล้วก็แช่ไปหนึ่งทีนะเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่ายังเหลือตั้ง3ตัวเนาะ เราเก็บ skill ทันอยู่แล้วนะครับ wave หน้าเป็น wave สุดท้ายแล้วนะก็เป็น wave บอสนะครับก็ค่อยๆตีค่อยๆเล่นไป นะเก็บ skill นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ wave สุดท้ายเนาะนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ slow นะฮะ ถ้าติดไม่หมดก็อาจจะลดเกรดได้เพราะว่าบอสตัวบอสเนี่ยเราเอาให้ไม่เข้า turn เนาะ แล้วก็ตัวนี้ทำ stun ลดเกรดนะครับตับออกไปนี่ฮะ นี่ครับเราได้ buff slow มาด้วยเนาะเดี๋ยวอีฟิตลางก็ได้ฮิวขึ้นมานะครับ ฮิวขึ้นมาแล้วครับผมก็เรียกว่าเล่นง่ายๆเลยนะทีมนี้นะครับ ก็ใครที่หรือว่าใครที่มีทีมอื่นที่มันลงแล้วเร็วเนาะก็ สามารถนะครับคอมเมนต์เป็นแนวทางกับเพื่อนๆได้นะว่าพี่ผมใช้ทีมนี้ลงนะโอ้โหแบบ easy มาก auto เลยอะไรขนาดนี้ก็ได้นะครับ เนาะเพราะว่าผมก็พยายามที่แบบ ทำให้ อย่างคนดูเนาะนะครับที่แบบยังไม่มีมอนโทเนี่ยก็จะได้ใช้มอนบ้านๆลงได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยเนาะ นะครับเก็บเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมคงเอาไปให้เบดแดนเซอร์ธาตุแสงอีกตัวหนึ่งกินนะครับ เพื่อทำการ up skill วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ